อ้ายขอแนะนำว่าอย่าดูตอนกินข้าว
ไอ้เหี้ยกลิ่นฟุ้งเลยอ่ะไอ้เหี้ย จะอ้วกจริงเอาแล้วทุกคนจับตาจับตูดดีๆ
อุ๊ยน้ำไหล
เฮ้ย กูจะอ้วก ฮ่า กูสั่งเหี้ยจากจีนมาวะเนี่ยโอเคสวัสดีคุณผู้ชมท่านก็ได้ครับผมวันนี้ก็จะมารีวิว <laughs> ปีศาจร้ายในกล่องนี้ กับไมเฟียทั้งสองคน <laughs> กินไปมันจะตายไหมเนี่ยเหี้ยมันคือไอ้ เต้าหู้เหม็นจากจีน
จากร้าน แฟงแฟงช็อป
ไอ้เหี้ย เขาก็บอกว่ากินเนี่ยแต่เหี้ยแต่กินไปแต่จะหอมชวนกิน
ทุกคน
ดูหน้าดูหน้าดูหน้าซะก่อน
โอ้กลิ่นไม่มาเลย
โอ้ยเขาห่อมาดีอยู่นะ
โอ้ยเหม็นวะเหี้ย
ขนาดนั้นเลยวะ
เหม็นวะจับก็ได้กลิ่นนะที่มือแล้วอะ
ไหนวะเป็นไงวะ ให้ตะกล้อง ดูไปดู ได้ละ
ไม่ได้กลิ่นเลย
ไอ้นี่มันใส่แมส ไอ้นี่มันใส่
ถอดแมส
ได้กลิ่นเลย เฮ้ยได้กลิ่นละ
ฉันกันไหนกูขอดมหน่อยดิ
กลิ่นมันอะไรมันเหมือนขี้
เหรอ ไอ้เชี่ย
ก็
เฮ้ยกลิ่นเหมือนพี่เจมบอกเลยไอ้เหี้ยกลิ่นไม่ตลกเลยเหี้ยนี่มันขนาดแพ็คมาแล้วเนี่ย
ก็พอได้อยู่นะ
เฮ้ยชิบหายเราไม่มีที่คีบกินนั่นน่ะ
กินกล่องหรือเปล่า
แก่นี่แม่งติดมือว่ะเหี้ยกลิ่นไม่ติดมือว่ะ
ไอ้เหี้ยมึงหมักท่อระบายน้ำจริงๆนั่นเนี่ย
เบสไม่อย่าเพิ่งแกะแล้วเอาดมมือตัวเองดูดมมือตัวเอง
ดม
เหี้ยเหม็นจริง
แม่ง
เฮ้ยมันโหดร้ายมากๆเลยอันนี้น่ะ
กลิ่นไม่ใช่เรื่องตลกครับ
เฮ้ย
เดินไปโรงอาหารเนี่ยใกล้ๆนะ
แต่จะถือไอ้เหี้ยได้ไหมนะเดินไปโรงอาหารเดินเหี้ย
มีอะไรกินไหมครับ เอ้ยอยู่ให้เขาเนี่ย
เอ้ยมันกลิ่นฟุ้งจริงนะ
ไอ้เหี้ยกลิ่นฟุ้งเลยอ่ะไอ้เหี้ย อือหือ ดูสีหน้าตาเคร่งเครียดมากแต่ละคน
กันกระแทกแต่แม่งไม่กันกลิ่นเลย
มันหอมโคตรหนาเลยอ่ะไอ้เหี้ย
มือเบ็ดเน่าแล้วเนี่ยอย่าไปจับไปนะ เดี๋ยวไปให้แม่ค้าในตลาดดู แม่ค้าอาหารอะไรเนี่ยเอามา
นี่ไงไอ้เหี้ยถือเหี้ยไปฮัลโหลตูม
ว้าวมันเป็นกระปุกหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยมันไหลมาไหมเนี่ย นี่น้ำมันใช่ไหมเนี่ยโอ้โห
ไหลเลย
จะอ้วกจริง เฮ้ยจะจับมือเดี๋ยวมือไม่จะจับมือได้ มือไอ้หน้าเหม็นเลยระวังแดกไอ้เหี้ยเนี่ยกูไปโดดบ่อขี้ดีกว่ากูแม่งเหม็นมากไอ้เหี้ยกินแม่งแบบ ปลาร้านิดนึงอ่ะ
ปลาร้า
กับเหี้ยอะไรตายหมักอยู่นั่นน่ะไอ้เหี้ยมันไม่ตลกเลยนะเนี่ยดูดิ
บุญอยู่ไหน
ดูหน้ามันดิ โอ้โห
ไม่รู้วุ้นอยู่ไหนมีแต่น้ำ
เหี้ยเขาแม่งมีชิบหาย
มันไม่มีวุ้นเลยอะ
แล้วไหนก้อนอ่ะตามรูปภาพอ่ะ
ไอ้นี่ไงก้อนนี่ไงก้อนอะ
เขาบอกนะเขาเตือนเลยนะว่าบางทีอาจจะเป็นแบบเป็นเหลวๆอ่ะ
ใช่กูซดน้ำเหรอ
โอ้โหซดน้ำกูตายดีกว่า
น้ำมันกับขี้ น้ำขี้ เหี้ย
เฮ้ยคนจีนมึงหมักขี้ไว้เนี่ยเหี้ย
เปิดเลย
จิ้มเลย
เบ็ด
ใครเปิดไอ้เหี้ย
เบ็ด
เดี๋ยวเปิด
เฮ้ยมีถุงที่กันอยู่มีกันเฮ้ยถุงมือ ถุงมือเอาแล้วทุกคนจับตาจับตูดดีๆ
อุ้ยน้ำไหล
เฮ้ย เฮ้ย กลิ่นแม่ง
ป้าเปิดดิป้า
เฮ้ยกลิ่นแม่งฉุย
น้ำมันไหลอ่ะ
โอ้โห
แย่ละ
จะอ้วก
พวกเหม็น
กูกั้นใจอยู่
อาจจะเปิด
ไม่ตลกเลยเหี้ยดูแต่ละคนดิ
ไม่เหมือนขี้ยางเลย
ไอ้เหี้ยกูถอยออกเลยอ่ะ กูจะอ้วก
จะต้องกิน
แล้วก็ ไอ้เหี้ยมันเหมือนไอ้เหี้ยอะไรตายเลยนั่นน่ะเหมือนแม่งหมักหมาสัก10 ตัวเลยนั่นน่ะท้องเสียตายเนี่ย คุณจิ้มมันดิขอเป็นก้อนด้วยดิ
ก่อนครับ
มันเหี้ยแล้วน่ะ
ดูดิครับดูดิครับโอ้ยเฮีย
โอ้ โห
หนังเฮียนะ
นี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่กินได้ไหมแบบถ่ายแบบหลอกเขาดูว่าอ๋อ
สุดท้ายก็เผลอเขาหลุดเข้าปากจริงๆเลย เฮ้ยตัวเนี้ย จมูกไม่ได้กลิ่นละ จริงๆ เนี่ยหายใจไปดิ ไม่ได้กลิ่นละโอ้ไม่เอามากูไม่ได้กลิ่นละ
คำนี้เพื่อ FC ครับ
เพื่อสุขภาพดีๆ
กินดิ
ไม่มีใครแดกกูเลย แดกไหม
เฮ้ยอยากกินอยู่แต่แบบใจ
แต่ไม่นึกว่ามันจะแรงขนาดโอ้โห
ซื้อมากินไง
เฮ้ย
กูไม่อยากได้หนังอะหนังหมาเหี้ยกูไม่อยากได้
ไม่ต้องกินอะไรกูชิมก็พอ
คำใหญ่ไหมคำใหญ่ไหม
คำใหญ่เหรอไอ้เหี้ยคุณได้เฝ้าพระอินทร์แน่ไอ้กูมันสยองขวัญมากๆเลยเนี่ยอาหารจีนแม่งทำกูตายได้จริงนะเนี่ยเขาบอกอะกินแล้วจะหอมเว้ย
เฮ้ยนี่ไอ้ชิ้นนี่แหละ
คุณ
คุณเอาคุณ
กูแค่ชิมก็พอก็ได้คุณ
กิน
เฮ้ย
เฮ้ยคุณอย่าดมดิกินเลยอย่าดมอย่าดมเดี๋ยวมันไม่อร่อย
น้ำมันใหญ่ติ๊กติ๊กติ๊กเลยอะ อาจจะเป็นข่าวก็ได้นะคุณอาจจะได้ดังข่าวนี้แหละ คุณ
เฮ้ยกินดิกู
ยัง
เฮ้ย
น้ำไงไอ้สัตว์เดี๋ยวกูวางก่อนน้ำเพื่อนกูก่อนเพื่อนกูจะตายเพื่อนกูจะตาย
ไปกินแล้วนะ
สาม
อย่างเงี้ยแบบต้องแบบที่เผือแบบที่เผือ
ไอ้เหี้ย ถึงก็เอิกเลยอะเหลือแต่กูต้องแดกเลยนะครับดูไว้ด้วย โอเค ลาก่อนไอ้เต้าหู้เหี้ย bye bye เลยเพื่อน bye bye บุ้ม